สำหรับความคืบหน้าโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 81 สายบางใหญ่กาญจนบุรี ระยะทาง 96.41 กิโลเมตร ที่กรมทางหลวงกำลังดำเนินการก่อสร้าง ผลงานล่าสุดณเดือนมิถุนายน 2565 การก่อสร้างงานโยธา ผลงาน 79.867% แล้วเสร็จ 6 สัญญา จาก 25 สัญญา โดยสัญญาที่แล้วเสร็จประกอบด้วย สัญญาที่ 20 พื้นที่อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี สัญญาที่ 21 พื้นที่อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี สัญญาที่ 22 พื้นที่อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี สัญญาที่ 23 พื้นที่อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี สัญญาที่ 6 พื้นที่อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม และสัญญาที่ 14 พื้นที่อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม นอกจากนี้ยังมีอีก 5 สัญญาที่มีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง และมีกำหนดแล้วเสร็จภายในปี 2565 ประกอบด้วย สัญญาที่ 5 พื้นที่อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ผลงานปัจจุบัน 93.973% สัญญาที่ 10 พื้นที่อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ผลงานปัจจุบัน 99.157% สัญญาที่ 15 พื้นที่อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ผลงานปัจจุบัน 97.818% สัญญาที่ 17 พื้นที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี และอำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี ผลงานปัจจุบัน 96.257% และสัญญาที่ 18 พื้นที่อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี ผลงานปัจจุบัน 90.831% นอกจากนี้การก่อสร้างงานโยธาในสัญญาที่เหลือก็มีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องเช่นกัน นอกจากการก่อสร้างงานโยธาแล้ว ในส่วนของการก่อสร้างงานระบบซึ่งประกอบด้วย การก่อสร้างด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง ระบบเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง และองค์ประกอบที่เกี่ยวข้อง รวมถึงระบบอำนวยความปลอดภัย และการบริหารจัดการจราจร ปัจจุบันได้เข้าดำเนินงานในพื้นที่ต่างๆ ได้แก่ ด่านกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ด่านบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ด่านนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม และด่านศรีสะทอง จังหวัดนครปฐม ส่วนอีก 4 ด่านที่เหลือ คือด่านนครปฐมฝั่งตะวันออก ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก ด่านท่ามะกา และด่านท่าม่วง จะเข้าดำเนินการก่อสร้างในลำดับถัดไป สำหรับโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 81 สายบางใหญ่ กาญจนบุรี ในปี 2566 กรมทางหลวงจะพิจารณาเปิดใช้ช่วงที่ก่อสร้างแล้วเสร็จ ก่อนเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในปี 2567 ซึ่งจะเชื่อมโยงการเดินทางระหว่างกรุงเทพและปริมณฑลสู่จังหวัดทางภาคตะวันตกของประเทศ สร้างความสะดวก รวดเร็ว และความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชน สนับสนุนระบบโลจิสติกส์ การคมนาคมขนส่งและการท่องเที่ยว รวมถึงมีส่วนสำคัญในการประหยัดพลังงาน เพราะจะใช้เวลาเดินทางจากต้นทางอำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ถึงปลายทางจังหวัดกาญจนบุรี เพียง 50 นาทีเท่านั้น